สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆจากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาส่องเข้าไปใน ดี เอ็น เอ ของ สี่ พรรคการเมืองใหญ่ของไทยกันนะครับ เราจะใช้เวทีดีเบตของ Nation Online เป็นเหมือนแว่นขยายเพื่อหาคำตอบว่า ตัวตนจริง ๆ ของแต่ละพรรคเนี่ยคืออะไรกันแน่
เป็นการตั้งคำถามที่น่าสนใจมากเลยค่ะ เพราะว่าข้อมูลชุดนี้เนี่ยมันเหมือนบีบให้แต่ละพรรคต้องกลั่นเอาแก่นความคิดออกมานำเสนอ ทำให้เราเห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า ใครมีจุดขายอะไร ใครมองปัญหาของประเทศจากมุมไหน
แล้วก็ปรัชญาเบื้องหลังนโยบายของเขาคืออะไรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่คำขวัญสั้นๆ ไปจนถึงแผนแก้ปัญหาระดับชาติเลย
เยี่ยมเลยครับ งั้นโครงสร้างการคุยของเราวันนี้จะเริ่มจากการถอดรหัสสโลแกน ซึ่งก็คือ ดี เอ็น เอ ที่ว่านี่แหละ จากนั้นเราจะไปดูกันว่า ดี เอ็น เอ นั้นถูกแปลงออกมาเป็นนโยบายเรือธง หรือแผนปฏิบัติการยังไง
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการทดสอบมุมมองต่อวิกฤตการณ์ต่างๆ ของประเทศ
เหมือนเป็นบททดสอบเลยนะครับ ว่าจะรับมือกับสถานการณ์กดดันได้ดีแค่ไหน เอาละครับ มาเริ่มกันที่พรรคแรกเลยพรรคเพื่อไทยที่มากับสโลแกนชัดเจนมาก ยกเครื่องประเทศไทยเพื่อไทยทำได้
อืม
ฟังดูเหมือนประกาศตัวเป็นช่างซ่อมฝีมือดีเลยนะ
ใช่เลยค่ะ มันคือการสื่อสารสองชั้นที่ทรงพลังมาก ชั้นแรกยกเครื่องประเทศไทย คือเป็นการยอมรับตรงๆเลยนะคะว่าประเทศกำลังวิกฤตจริง
ไม่ใช่แค่ซ่อมเล็กๆ น้อย
ไม่ใช่เลยค่ะ ต้องยกเครื่องใหม่หมด ทั้งเศรษฐกิจ การเมืองรัฐธรรมนูญ ส่วนชั้นที่สองเพื่อไทยทำได้ อันนี้ก็คือการตอกย้ำจุดแข็งที่สุดของตัวเอง
ๆ ก็คือเรื่องประสบการณ์
ประสบการณ์ล้วนๆค่ะ การบริหารที่ยาวนานตั้งแต่สมัยพรรคไทยรักไทยปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าจุดขายของเขาคือการเอาประสบการณ์ที่จับต้องได้ในอดีต มาการันตีอนาคตเลย ไม่ใช่การขายฝัน
ถูกต้องค่ะ เขาอ้างอิงถึงนโยบายที่กลายเป็นตำนานไปแล้วอย่างกองทุนหมู่บ้าน หรือว่า สามสิบ บาทรักษาทุกโรค เพื่อสร้างความมั่นใจว่าวิกฤตปัจจุบันที่ดูเหมือนจะหนักหนาสาหัสเนี่ย ก็แก้ได้ด้วยทีมบริหารที่มีประสบการณ์ชุดเดิม
เหมือนเป็นการบอกว่าเราเคยทำได้และเราจะทำได้อีกครั้ง
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ในขณะที่เพื่อไทยชูประสบการณ์ พรรคประชาชนกลับมองไปข้างหน้า ด้วยสโลแกนที่ฟังดูทันสมัยมาก ไทยไม่เทา ไทยเท่ากัน ไทยทันโลก โอ้โห แนวคิดนี้ต่างกันสุดขั้วเลยนะครับ มันหมายความว่ายังไงครับ
เป็นการมองคนละมุมเลยค่ะ สโลแกนนี้ร้อยเรียง สาม แนวคิดหลักที่เขาเชื่อว่าเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างของประเทศ เริ่มจากไทยไม่เทา ก็คือการประกาศสงครามกับคอร์รัปชัน
อืม
ซึ่งเขามองว่าตอนนี้มันซับซ้อนขึ้นมากแล้ว ไม่ใช่แค่รับสินบนใต้โต๊ะ
ครับ
ก็เลยเสนอเครื่องมือใหม่ที่ชื่อว่า Data Bureau ขึ้นมา
เดี๋ยวนะครับคำว่า Data Bureau นี่ ขอขยายความหน่อยครับ ถ้าให้เห็นภาพง่ายๆ เครดิตบูโรนี่คือเช็คประวัติการเงินส่วนตัว แต่ Data Bureau นี่คือ ตามเส้นเงินโครงการใหญ่ ๆ ของรัฐ ที่อาจจะโยงไปถึงญาติๆของนักการเมืองได้แบบนั้นหรือเปล่าครับ
ภาพนั้นเลยค่ะ คือการใช้เทคโนโลยี Big Data เข้ามาตรวจสอบเส้นทางการเงินที่ซับซ้อนขึ้น เพื่อให้ทำให้การทุจริตเชิงนโยบายทำได้ยากขึ้น
น่าสนใจมาก
ต่อมาคือไทยเท่ากัน อันนี้ชัดเจนค่ะ เน้นลดความเหลื่อมล้ำผ่านรัฐสวัสดิการทั่วหน้า และก็ช่วยเหลือคนตัวเล็กอย่าง เอส เอ็ม อี และเกษตรกร และสุดท้ายไทยทันโลก คือการมองไปข้างหน้าเลยว่าประเทศไทยจะแข่งขันในเวทีโลกได้ยังไง
ครับ
โดยเสนอให้ผลักดันอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างเซมิคอนดักเตอร์ ควบคู่ไปกับการเปลี่ยนวิกฤตสังคมสูงวัยให้เป็นโอกาสทางเศรษฐกิจใหม่ๆ เช่น อุตสาหกรรมเครื่องมือแพทย์
จากการปฏิรูปโครงสร้าง เรามาเปลี่ยนเกียร์มาที่พรรคไทยสร้างไทยกันบ้าง ซึ่งมากับสโลแกนที่ฟังแล้วรู้สึกได้ถึงความมุ่งมั่นดุดันมาก ปราบโกงไม่เกรงใจใคร และมีประสบการณ์ทำงานสำเร็จ นี่เหมือนคำประกาศสงครามส่วนตัวเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันสะท้อน ดี เอ็น เอ ที่เน้นการลงมือทำ แล้วก็ไม่ประนีประนอมกับปัญหาคอร์รัปชัน ซึ่งเขามองว่าเป็นรากเหง้าของปัญหาทั้งหมดเลย คำที่น่าสนใจมากคือเขาชี้ว่าที่ผ่านมาการปราบโกงไม่สำเร็จเพราะเกรงใจกัน
อือหือคำนี้สะท้อนวัฒนธรรมการเมืองไทยได้ดีมาก
จริงค่ะ ดังนั้นแนวทางของพรรคคือจะเข้าไปจัดการแบบไม่สนว่าใครเป็นใคร ควบคู่ไปกับการใช้เทคโนโลยีสร้างความโปร่งใส เปิดข้อมูลให้ประชาชนตรวจสอบได้ตลอด
แล้วคำว่ามีประสบการณ์ทำงานสำเร็จนี่แหละครับ เขากำลังจะบอกอะไรต่างจากประสบการณ์ของเพื่อไทยยังไงครับ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ ประสบการณ์ที่ไทยสร้างไทยพูดถึงเนี่ย ดูเหมือนจะเน้นไปที่ความสำเร็จส่วนบุคคลของบุคลากรในพรรคว่าเป็นคนที่ลงมือทำจริง มีผลงานพิสูจน์ได้ ไม่ใช่แค่ความสำเร็จในนามพรรค
อ๋อ
และประสบการณ์นี้ก็นำไปสู่แนวคิดที่น่าสนใจมาก คือการหาออกซิเจนใหม่ให้กับประเทศ หรือก็คือหาแหล่งรายได้ใหม่ๆ นอกเหนือจากงบประมาณปกติ
เดี๋ยวสิครับคำว่าออกซิเจนใหม่นี่มันสะดุดหูมากเลยนะ เหมือนยอมรับว่าเศรษฐกิจเรากำลังจะขาดอากาศหายใจ เขาขยายความเพิ่มไหมครับว่าออกซิเจนที่ว่านี้จะมาจากไหน
เขาขยายความชัดเจนค่ะว่าออกซิเจนใหม่จะมาจากสองท่อหลัก ท่อแรกคือการดึงดูดการลงทุนโดยตรงจากต่างประเทศ หรือ เอฟ ดี ไอ เข้ามาอย่างจริงจัง และท่อที่สองคือการระดมทุนในประเทศ โดยมีแนวคิดที่ค่อนข้างกล้าหาญคือนำรัฐวิสาหกิจที่มีกำไรเข้าตลาดหลักทรัพย์
อ๋อ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็ให้ประชาชนทั่วไปเข้าไปถือหุ้นเป็นเจ้าของได้ด้วย
ใช่ค่ะ
น่าสนใจมากครับ เรามีทั้งนักบริหารนักปฏิรูปนักปราบโกงไปแล้ว มาถึงพรรคสุดท้ายในช่วงแรกพรรคประชาชาติกับสโลแกนที่ฟังดูครอบคลุม มีความเป็นนักปรัชญา ประชาชาติมีชีวิตที่ดีขึ้น คำนี้มันกว้างมากเลยนะครับ เขาจะทำให้มันจับต้องได้ยังไง
จริงค่ะ คำว่าประชาชาติในที่นี้เขาหมายถึงพลเมืองทุกคน สโลแกนนี้เลยเป็นเหมือนร่มคันใหญ่ที่ครอบคลุมสี่เสาหลัก ที่พรรคมองว่าเป็นพื้นฐานที่ขาดไม่ได้
สี่เสาหลักมีอะไรบ้างครับ
เสาแรกคือประชาธิปไตยต้องเป็นรากฐานของทุกอย่าง สอง คือการกระจายอำนาจเพื่อทลายรัฐราชการรวมศูนย์ สาม คือความยุติธรรม ทั้งในเชิงบริหาร เช่น การให้สัมปทาน และในกระบวนการยุติธรรมเอง และเสาสุดท้ายคือการปฏิรูป เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ โดยตั้งเป้าที่ทะเยอทะยานมากคือ การทุจริตและความเหลื่อมล้ำต้องเป็นศูนย์
หลังจากที่เราได้เห็น ดี เอ็น เอ ที่แตกต่างกันของทั้ง สี่ พรรคแล้ว ทีนี้เรามาดูกันว่า ดี เอ็น เอ เหล่านั้นถูกแปลงออกมาเป็นนโยบายที่จับต้องได้อย่างไรบ้าง เริ่มจากพรรคประชาชาติที่ดูจะมีนโยบายเฉพาะกลุ่มที่ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ เขาเน้น สาม เรื่องที่เป็นปัญหาเรื้อรังของประเทศ หนึ่ง คือการศึกษา เสนอปลดหนี้กยศแบบที่ไม่เคยมีใครทำมาก่อน
ยังไงครับ
คือให้ผู้กู้จ่ายคืนเงินต้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ส่วนอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เหลือให้เปลี่ยนเป็นการทำงานบริการสังคม หนึ่ง ปี
โอ้โห
เช่น ไปช่วยแก้ปัญหายาเสพติด หรือดูแลสิ่งแวดล้อมในชุมชน
นโยบายนี้มันน่าสนใจตรงที่ไม่ใช่แค่แก้หนี้นะครับ แต่มันเหมือนพยายามสร้างสำนึกพลเมืองไปในตัวด้วย เป็นการเอาแรงงานคนรุ่นใหม่ไปช่วยแก้ปัญหาสังคมอื่น
ถูกต้องค่ะ เป็นการมองปัญหาแบบเชื่อมโยงกัน เรื่องที่สองคือที่ดิน ซึ่งเป็นปัญหาระดับชาติ เขาเสนอให้นิรโทษกรรมกับประชาชนที่อาศัยอยู่ในที่ดินมาก่อนที่รัฐจะประกาศเป็นเขตป่าทับซ้อน หรือปัญหาป่าทับคน
ๆ ซึ่งพื้นที่พิพาทนี่มหาศาลมากนะครับ
สิบ ล้านไร่เลยค่ะ และเรื่องสุดท้ายคือ ปัญหาภาคใต้ที่เป็นฐานเสี่ยงสำคัญของพรรคเสนอนโยบายศูนย์ สิบ ร้อยที่จำง่ายมาก คือการทุจริตต้องเป็นศูนย์
ศูนย์
จี ดี พี ใน สาม จังหวัดชายแดนใต้ต้องโต สิบเปอร์เซ็นต์ต่อปี
สิบ
และต้องบังคับใช้หลักนิติรัฐนิติธรรม ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ศูนย์ สิบ ร้อย จำง่ายจริง ๆ ครับ จากนโยบายที่พุ่งเป้าเฉพาะจุดของประชาชาติ เราขยับมาที่พรรคเพื่อไทยกับยุทธศาสตร์ สร้างโอกาส ล้างหนี้ มีกิน ซึ่งฟังดูแล้วเป็นการแก้ปัญหาปากท้องแบบครอบจักรวาลเลย
ใช่ค่ะ มันเป็นแพ็กเกจใหญ่ที่พยายามจะตอบโจทย์คนส่วนใหญ่ของประเทศ ถ้าแกะดูทีละส่วน ล้างหนี้ก็มีมาตรการเร่งด่วน เช่น พักหนี้เกษตรกร สาม ปี แก้หนี้เสีย เอ็น พี แอล โดยให้จ่ายแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อปิดบัญชี
อืม
และที่สำคัญคือการแก้หนี้นอกระบบ โดยรัฐจะปล่อยสินเชื่อ ห้าหมื่น บาทในอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อดึงคนออกจากวงจรนี้
การแก้หนี้นอกระบบด้วยสินเชื่อ ห้าหมื่น บาทนี่ ฟังดูคล้ายๆกับนโยบายในอดีตเหมือนกันนะครับ เป็นการตอกย้ำจุดแข็งเรื่องประสบการณ์ที่คุยกันตอนแรกเลยใช่ไหมครับ
ชัดเจนเลยค่ะ เป็นการใช้โมเดลที่เคยทำสำเร็จมาปรับใช้ ส่วนสร้างโอกาสคือการลดภาระค่าครองชีพที่เห็นผลทันที
อย่างเช่น
รถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย ลดค่าไฟให้ต่ำกว่าหน่วยละ สามจุดเจ็ดศูนย์ บาท ควบคู่ไปกับนโยบายระยะยาวอย่างเรียนได้งบ จบได้นานเพื่อ upskill reskill
และสุดท้ายมีกินก็คือภาพใหญ่ของการยกระดับเศรษฐกิจประเทศด้วยเทคโนโลยี
ใช่ค่ะ เพื่อสร้างความมั่งคั่งในระยะยาว ในขณะที่เพื่อไทยใช้กลไกรัฐและงบประมาณเข้าไปแก้ปัญหา พรรคไทยสร้างไทยกลับมีไอเดียที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง โดยเฉพาะนโยบายเรือธงอย่างกองทุนสร้างไทย ที่บอกว่าจะไม่เป็นภาระงบประมาณแผ่นดิน แนวคิดนี้น่าสนใจมากมันทำงานยังไงครับ มันเป็นโมเดลทางการเงินที่ค่อนข้างสร้างสรรค์นะคะ หลักการคือรัฐบาลจะออกพันธบัตรหรือบอนด์เพื่อระดมเงินฝากจากคนตัวใหญ่ หรือกลุ่มคนมีฐานะ ซึ่งปัจจุบันได้ดอกเบี้ยเงินฝากต่ำมากอยู่แล้ว จากนั้นก็นำเงินก้อนนี้มาตั้งเป็นกองทุน
ครับ
เพื่อปล่อยกู้ให้กับคนตัวเล็กและ เอส เอ็ม อี ในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำมาก แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน
เพื่อให้พวกเขามีเงินทุนหมุนเวียนสู้กับหนี้นอกระบบได้
ถูกต้องค่ะ
ฟังดูเหมือนโรบินฮูดยุคใหม่เลยนะครับ แต่ในทางปฏิบัติมันมีความเสี่ยงอะไรบ้างไหมครับ เช่น อะไรคือแรงจูงใจให้คนรวยยอมเอาเงินมาฝากในพันธบัตรดอกเบี้ยต่ำนี้
เป็นคำถามที่สำคัญมากค่ะ ในเวทีดีเบตไม่ได้ลงรายละเอียดจุดนี้ แต่โดยทั่วไปแรงจูงใจอาจจะมาจากหลายอย่าง เช่น การลดหย่อนภาษี หรือเป็นพันธบัตรที่รัฐบาลค้ำประกันเต็มจำนวนความเสี่ยงเป็นศูนย์
อ๋อ
ซึ่งแน่นอนว่านโยบายนี้ต้องทำควบคู่ไปกับการปราบโกงอย่างจริงจังที่เขาประกาศไว้ว่าโทษสูงสุดถึงขั้นประหาร แล้วก็นโยบายเรียนฟรีถึงปริญญาตรี
เอาละครับ มาถึงพรรคสุดท้าย พรรคประชาชน ที่วินิจฉัยอาการป่วยของเศรษฐกิจไทย ไว้อย่างแหลมคมว่า เงินในไหลออก เงินนอกไม่เข้า เงินเทาทะลัก
อืม เป็นการสรุปภาพที่น่ากลัวมาก
ใช่ครับ แล้วยาที่เขาจะใช้รักษาคืออะไรครับ
การวินิจฉัยของเขามันชี้ไปที่ปัญหาเชิงโครงสร้างทั้งหมดเลยค่ะ เงินในไหลออกก็คือเงินของคนไทยที่จ่ายให้แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างชาติ รวมถึงการทะลักเข้ามาของสินค้าราคาถูก โดยเฉพาะจากจีน ที่เราขาดดุลการค้ามหาศาล
ส่วนเงินนอกไม่เข้า
เพราะนักลงทุนต่างชาติหรือ เอฟ ดี ไอ ขาดความเชื่อมั่นจากปัญหาคอร์รัปชันและความไม่แน่นอนทางการเมือง และสุดท้ายเงินเทาทะลัก ก็คือเงินจากธุรกิจผิดกฎหมายที่แทรกซึมไปทำลายทุกวงการ
ฟังดูแล้วเหมือนไม่ใช่แค่ป่วย แต่เป็นมะเร็งระยะสุดท้ายเลยนะครับ แล้วจะรักษายังไง
ด้วยเหตุนี้แนวทางการรักษาของเขาจึงไม่ใช่การให้ยาแก้ปวดเฉพาะจุด แต่เป็นการทำคีโมทั้งระบบเลยค่ะ
คีโมทั้งระบบ
คือต้องแก้ปัญหาทั้ง สี่ ด้านไปพร้อมกัน ทั้งความมั่นคง เศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และการปฏิรูปรัฐ เพราะเขามองว่าทุกอย่างเชื่อมโยงกันหมด แล้วก็ได้ประกาศว่าจะมีการเปิดตัวทีมผู้บริหารที่เป็นการผสมผสานระหว่างคนในพรรคกับมืออาชีพจากภาคเอกชนข้างนอกมาช่วยกัน
เหมือนระดมทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากทุกสาขามาผ่าตัดใหญ่ประเทศเลย
ภาพนั้นเลยค่ะ
มาถึงส่วนที่ สาม ซึ่งผมว่าน่าจะเข้มข้นที่สุด คือการทดสอบมุมมองของแต่ละพรรคต่อวิกฤตการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ประเด็นแรกที่น่าสนใจมากคือ การให้แต่ละพรรคประเมินความเทาของการเมืองไทยในปัจจุบัน
ใช่ค่ะ และคำตอบที่ได้มันสะท้อนตัวตนของแต่ละพรรคได้ดีมาก เริ่มจากพรรคประชาชาติที่ให้คะแนนความเทาที่ระดับ ห้า คือเทาเข้มสุด โดยชี้ไปที่ภาพลักษณ์ของผู้บริหารในรัฐบาลปัจจุบัน
โห ตรงไปตรงมามาก
ส่วนพรรคเพื่อไทยกลับมองต่างมุม เขาบอกว่าการเมืองอาจจะเทา แต่เขาเชื่อมั่นว่าประชาชนไม่เทา
อ๋อ
และยังศรัทธาในพลังของการเลือกตั้ง ว่าจะสามารถชำระล้างสิ่งเหล่านี้ได้
ในขณะที่พรรคประชารัฐให้มุมมองที่ซับซ้อนกว่านั้น
ถูกต้องค่ะ เขามองว่าความเทาในแต่ละพื้นที่มีความเข้มไม่เท่ากัน พื้นที่ที่มีการแข่งขันสูงก็จะเทาเข้มหน่อย เพราะปัจจุบันมีโมเดลทางการเงินรูปแบบใหม่ๆ ในการซื้อเสียงที่ซับซ้อนกว่าเดิมมาก
ครับ
ส่วนพรรคไทยสร้างไทยประเมินภาพรวมไว้ที่ระดับ สาม แต่ยืนยันหนักแน่นว่าพรรคของตัวเองนั้นอยู่ระดับ หนึ่ง คือขาวสะอาดแน่นอน
นี่มันน่าทึ่งมากนะครับ เพราะคำตอบของแต่ละพรรคมันไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันคือหน้าต่างที่เปิดให้เราเห็นเข้าไปถึงแก่นของพวกเขาเลย ดูเหมือนว่าประชาชาติกับไทยสร้างไทยจะมองว่าปัญหาอยู่ที่ตัวบุคคล
อืม
ขณะที่เพื่อไทยมองว่าอำนาจในการแก้ไขอยู่ที่ประชาชน ส่วนพรรคประชาชนมองลึกลงไปที่โครงสร้าง
เป็นการสรุปที่ยอดเยี่ยมค่ะ มันสะท้อนปรัชญาพื้นฐานที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงจริง ๆ
ทีนี้มาถึงคำถามด้านเศรษฐกิจ ที่เปรียบเปรยว่าประเทศตอนนี้เหมือนคนป่วยขั้นวิกฤต แต่ละพรรคจะจ่ายยาขนาดไหนให้คนไข้รายนี้ครับ
แต่ละพรรคมีตำรับยาของตัวเองเลยค่ะ พรรคไทยสร้างไทยเสนอการต่อท่อออกซิเจน สอง ท่อที่คุยกันไป คือดึง เอฟ ดี ไอ และระดมทุนในประเทศ และที่น่าสนใจคือเขาเสนอให้คนจนสามารถซื้อหุ้นของรัฐวิสาหกิจได้ด้วย
เป็นแนวคิดการกระจายความมั่งคั่งผ่านการให้ความเป็นเจ้าของ ไม่ใช่แค่การให้เงินช่วยเหลือ ซึ่งเป็นปรัชญาที่ต่างจากสวัสดิการแบบเดิมๆมาก
ใช่ค่ะ ส่วนพรรคเพื่อไทย ยาขนานแรกที่ต้องให้ทันทีคือแก้ปัญหาหนี้สิน และเพิ่มยาบำรุงด้านการเกษตรเข้ามา คือนโยบายประกันกำไรให้เกษตรกรที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์
เพื่อรับประกันว่าทำเกษตรแล้วจะไม่ขาดทุนแน่นอน
ถูกต้องค่ะ ทางด้านพรรคประชาชนจะเข้าไปดูแลกลุ่ม เอส เอ็ม อี ที่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ทันทีด้วยโครงการหมอนี่ ควบคู่ไปกับการอุดรูรั่วของเรือเศรษฐกิจ เช่นปัญหาคอร์รัปชันที่ด่านศุลกากร
ครับ
และสุดท้ายพรรคประชาชาติจะใช้ยาทางกฎหมาย คือผลักดันกฎหมายฟื้นฟูและล้มละลายฉบับใหม่ที่เอื้อให้ เอส เอ็ม อี และบุคคลธรรมดา กลับมาตั้งหลักได้ง่ายขึ้น
ประเด็นร้อนสุดท้ายที่เหมือนเป็นระเบิดเวลาทางการเมืองคือ แนวทางการจัดการคดีฮั้วสว แต่ละพรรคมีจุดยืนที่ชัดเจนและแตกต่างกันมาก
ชัดเจนมากค่ะ พรรคเพื่อไทยมองว่านี่คือการทำลายระบอบประชาธิปไตยอย่างรุนแรง และทางแก้เดียวคือต้องชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลายเพื่อเข้าไปสะสาง
ถึงขั้นเสนอให้หัวหน้าพรรคประชาชาติกลับไปนั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกระทรวงยุติธรรมอีกครั้งเลย
ใช่ค่ะ ส่วนพรรคประชาชนยืนยันว่าทุกอย่างต้องพิสูจน์ด้วยหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ แต่ก็ชี้ไปที่ต้นตอของปัญหาที่แท้จริง
คือรัฐธรรมนูญ
ถูกต้องค่ะ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันที่ให้อำนาจสวมากเกินไปจนเกิดปัญหา
เท่ากับว่าพรรคประชาชนมองว่าต่อให้ลงโทษคนผิดไป แต่ถ้าไม่แก้ที่รัฐธรรมนูญเดี๋ยวปัญหานี้ก็จะกลับมาอีก
ใช่เลยค่ะ ในขณะที่พรรคไทยสร้างไทย ชี้ไปที่ปัญหาเดิมที่เขาเน้นย้ำมาตลอดคือ ความเกรงใจผู้มีบารมี
ครับ
ซึ่งพรรคของตนประกาศว่าจะเข้าไปจัดการเรื่องนี้โดยไม่เกรงใจใครหน้าไหนทั้งนั้น
และสุดท้ายพรรคประชาชาติ
ก็ย้ำจุดยืนเดิมค่ะ คือต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเท่าเทียม และตรงไปตรงมา ไม่ว่าผู้กระทำผิดจะเป็นใครก็ตาม
จากทั้งหมดที่เราเจาะลึกกันมาวันนี้ เราเริ่มต้นด้วยคำถามที่ว่า ดี เอ็น เอ ที่แท้จริงของแต่ละพรรคคืออะไร และตอนนี้เราก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นมากเลยนะครับ เราเห็นพรรคที่เชื่อในประสบการณ์ พรรคที่มุ่งปฏิรูปโครงสร้าง พรรคที่ชูธงปราบคอร์รัปชัน และพรรคที่ยึดมั่นในหลักนิติธรรม
ใช่เลยค่ะ และมันทำให้เราเข้าใจว่าข้อเสนอเชิงนโยบายที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Data Bureau กองทุนสร้างไทย หรือการประกันกำไร มันไม่ได้เป็นไอเดียที่ลอยๆขึ้นมา แต่เป็นผลลัพธ์ที่สมเหตุสมผล จากวิธีที่แต่ละพรรควินิจฉัยปัญหาพื้นฐานของประเทศ ซึ่งแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง
ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้ไปขบคิดกันต่อก็คือ เมื่อวิสัยทัศน์ในการสร้างอนาคตของประเทศแตกต่างกันถึงเพียงนี้ ตั้งแต่การแก้ปัญหาที่โครงสร้างไปจนถึงการแก้ปัญหาปากท้องเฉพาะหน้า คำถามสำคัญอาจไม่ใช่แค่นโยบายไหนดีที่สุด แต่เป็นวิสัยทัศน์พื้นฐานแบบใดที่เราเชื่อมั่น และจะนำพาประเทศไปสู่จุดเปลี่ยนที่ต้องการได้จริง
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ